สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผมหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN X-TRAIL ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2018 ครับ เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ รุ่น V ครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งมอบรถ ให้คุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับผมเป็น 4 wheel นะครับผมขับ 2 ได้ขับ 4 ได้นะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight Xenon นะครับผม สีแดงสวยใสเงางามเลยครับคันนี้ จะถูกจะแพงนะครับ ต้องแดงไว้ก่อนนะครับ รถบ้านแท้เลยนะครับคันนี้ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้รอบคันนะครับ และมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับผม ชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบล่างเลยนะครับคันนี้ รถบ้านแท้นะครับ ขอย้ำเลยนะครับผม สีเงางามทุกชิ้นครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มๆ แน่น ๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ ไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ full option เลยครับ เบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ปุ่มสตาร์ทนะครับ มีมาให้ครบชุดเลยนะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ Tiptronic ครับ ระบบนะครับผม 4 wheel นะครับ ขับ 2 ได้ ปรับขับ 4 ได้นะครับผม ได้ทุกโหมดเลยนะครับ Navigator ครับ จอ DVD ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ โอ้โหครับ ครบชุดเกินคำบรรยายเลยครับผม ออปชั่นของเขานะครับ คันนี้นะครับ มาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม เดิมๆสวยๆใสๆไม่มีริ้วรอยนะครับ มาพร้อมกับแอร์หลังมีมาให้นะครับผม เป็นไงครับ ครบชุดนะครับ มาชมท้ายรถกันต่อนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม กดแล้วปล่อยเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับคันนี้ นี่เลยครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วดูครับผมกว้างมากนะครับผมเป็นเบาะ3ตอนนะครับผมนั่งสะดวกสบายนะครับ และที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำนะครับพอมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผม เป็นไงครับผมคุ้มแน่นอนครับคันนี้ โอเคครับ ปิดเลยครับผมกดอย่างเดียวนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับคันนี้ ใช้งานได้ทุกระบบใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับผม ราคาอย่างถูกเลยนะครับ อย่าช้านะครับผมเล่มพร้อมโอนเลยนะครับ รถบ้านบ้านเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ คุณลูกค้าไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ นี่แหละครับที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับ ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ นี่แหละครับ สวยๆใสๆเลยนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับคันนี้รถบ้านๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ รับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ แผ่นเพจสติ๊กเกอร์นะครับผม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ดูได้เลยครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับผม ดูเลยครับ สวยๆใสๆเลยนะครับผมคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม